ชื่ออิงอิงค่ะ
เก๋ค่ะ
เราจะมีเกมมาให้เล่นนะครับ เป็นเกม Battle ชื่ออาชีพ ให้พูดชื่ออาชีพภาษาอังกฤษ ทั้งสองฝ่ายสลับกันพูดชื่ออาชีพ ใครตอบไม่ได้แพ้ครับ
Teacher.
Designer.
Engineer.
Farmer.
Student.
Interior Design.
Graphic Design.
Doctor.
Nurse.
Children ไปยัง
Children ไม่ใช่อาชีพ
เออไม่ใช่
อ่ะหนึ่งสองสาม
แพ้ค่ะ
สี่ห้า โอเค เป็นผู้ชนะครับ ครับก็ปกปกติมีเพื่อนต่างชาติเยอะไหมครับ
ไม่มี
ก็อันนี้เรามีแอปพลิเคชันชื่อ HelloTalk สามารถมีเพื่อนต่างชาติได้นะครับ เพียงเข้าไปพูดคุยแล้วก็สามารถเรียนภาษาต่างชาติได้เยอะแยะมากมายเลย ก็เดี๋ยวดาวน์โหลดได้ที่นี่เลย โอเค รับรางวัลก่อนเป็นผู้ชนะนะครับ
HelloTalk เรียนรู้โดยการแชทกับเจ้าของภาษาฟรีทั่วโลก